ต้องยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้คงไม่มีใครหลีกเลี่ยงที่จะใช้บริการของเครือ CP ได้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะที่เจ้าสัวธนินนะคะจะมีเงินไปขยายกิจการอย่างไม่หยุดยั้งและวันหนึ่งนะคะอาจจะครอบครองประเทศนี้ได้ เร็วๆนี้เราอาจจะเห็นดีลการเทคโอเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทยอีกครั้งของเจ้าสัว CP ธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์หลังเจ้าสัวยอมรับสนใจซื้อเทสโก้ Lotus ซูเปอร์มาร์เก็ตค้าปลีกที่มูลค่าราว สามแสนสองหมื่น ล้านบาทกลับคืนสู่อ้อมอกหลังจากที่ได้ขายกิจการให้กับบริษัทเทสโก้ของอังกฤษไปซึ่งเทสโก้ Lotus มีสาขาในไทยถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด แห่งคิดเป็นเกือบ สามใน สี่ ของจำนวนสาขาทั้งหมดที่มีอยู่ในทวีปเอเชีย
ฉันจำได้ว่าที่อ่านคำสัมภาษณ์บอกว่า ก็ตอนนี้มีอะไรดีก็ซื้อหมด <laughs> แล้วเทสโก้นี่บอกว่าเป็นของเขาเดิมแล้วเขาขายไปเจ้าไปเก่งเขาบอกแน่นอนว่าเขาซื้อซื้อกลับ
ใช่ใช่ อืม
ซึ่งในเชิงธุรกิจดิฉันคิดว่าถ้าเกิดดิฉันเป็นเจ้าของสัวดิฉันก็คงอยากจะซื้ออะ
อืมมีเงินซื้อหมด
แล้วมันก็เป็นช่องทางใช่ไหมคะเพราะมันมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นน่ะอันนี้
อืมอืม อืม
มองในผู้ประกอบการ
ค่ะ
ผู้ประกอบการเขาเอาแน่เพราะว่ามันสร้างความได้เปรียบกับเขา
อืม อืม
เขามีทั้งสินค้าเขามีทั้งช่องทางที่เอาเลทของเขาเองไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น อันนี้เขาเอาแน่ถ้าเกิดเขามีเงินนะคะซึ่งเขามี
และแม้ CP จะเทคโอเวอร์ Lotus ได้สำเร็จก็ยังไม่ถือเป็นการผูกขาดในธุรกิจค้าปลีกเพราะยังมี Big C เป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดนี้อีกรายผู้บริโภคจึงไม่ได้รับผลกระทบแต่ซัพพลายเออร์จะมีปัญหาทันทีเมื่อ Lotus ผู้รับจ้างวางสินค้ากลายมาเป็นผู้ผลิตสินค้าแข่งกับซัพพลายเออร์รายอื่นๆด้วยซึ่งย่อมได้เปรียบกว่า
สมมุติว่า CP ซื้อ Tesco จริงนะคะแล้วเนื่องจากกฎหมายเราเรื่องควบรวมยังบังคับใช้ไม่ได้ก็หมายความว่าเขาสามารถ
ค่ะ อืม
ควบรวมได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร
อืม
สมมติ CP เข้ามาซื้อจริงมันจะเริ่มมีประเด็นอะไรอย่างที่เรียนให้ทราบ
ค่ะ
ว่าซัพพลายเออร์บางคนอาจจะที่มีผลิตสินค้าที่เป็นคู่แข่งกับ ของ CP เองเนี่ยพวกอาหารทั้งหลายเนี่ยจะเริ่ม
อืม
อาจจะมีปัญหาจากเดิมที่
อืม
Tesco เป็นบุคคลที่ไม่ได้ผลิตสินค้าแข่งกับเขา
ค่ะ
กลายเป็นเจ้าของซึ่งมีสินค้าแข่งกับเขา
ขณะที่ปัญหาของไทยในขณะนี้คือแม้จะมีพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ไม่มีหลักเกณฑ์ในการบังคับใช้แสดงให้เห็นว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมาไม่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ทั้งๆที่การควบรวมกิจการอาจนำไปสู่การผูกขาดทางการค้า
กฎหมายบังคับใช้ตั้งแต่ สองห้าสี่สอง แล้วนะคะ นี่มัน
อืม
สิบห้า ปีแล้วนะ เรายังไม่มีเกณฑ์นี่ก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนของความล้มเหลวของ กฎหมายแข่งขันทางการค้า ก็ต้องโทษทุกรัฐบาลที่ผ่านมาว่า
อืม
ไม่มีใครให้ความสำคัญกับกฎหมายฉบับนี้เลย เจ้าหน้าที่เองที่ทำหน้าที่เรื่องนี้เขาเห็นความสำคัญและเขาก็เสนอ
อืม
แต่ ผู้ที่มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยไม่เคยให้ความสำคัญ ดังนั้นเนี่ยอย่างดูง่ายๆ อย่างเช่นประธานกรรมการสำนักกรรมการคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าคือรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ลองไปตรวจสอบสิคะว่าประชุมกันปีละกี่ครั้ง ไม่เกินสองครั้ง
ส่วนกระแสข่าว CP ซื้อ แอล เอช Bank ซึ่งเนื้อหอมอยู่ในขณะนี้ก็มีโอกาสสูง เพราะกลุ่มทุนหรือธุรกิจขนาดใหญ่จำเป็นต้องมีแบงก์เป็นของตัวเอง เพราะเป็นหัวใจของการทำธุรกิจครบวงจร ซึ่งดีลนี้ก็มีมูลค่าเบาๆแค่ สามหมื่น ล้านบาท ถือว่าจิบจิบมากสำหรับเจ้าสัว CP หากดีลการเทคโอเวอร์ แอล เอช Bank และ Lotus ของเจ้าสัวธนินสำเร็จนะคะ คงไม่ต้องสงสัยค่ะว่า CP จะติดปีกไปไกลแค่ไหน การติดอันดับ ห้าสิบ บริษัทชั้นนำของโลกก็คงไม่ไกลเกินเอื้อม